ของเบื้องหน้ามีด้วยกันสามประการที่กูประทานให้ หนึ่งพระแสง สองภูษา
พระองค์
สาม ยาพิษ มึงจงเลือกเอาเถิด ว่ามึง มึงจะตายทางใด
อย่านะ
ท่านผู้ชมครับ
เราต้องมาอีกอย่าทำคิดอะไรสั้นๆ
ชายชาติทหารระหว่างความรักและหน้าที่เจ้าชาตรีจะเลือกทางใดท่านผู้ชม
สามอย่างตายทั้งสามอย่าง
เห็นเลือดแล้วจะเป็นลม
หัวใจ กระเซ้า นั่งเข่าสุด ฟังราชบุตร ทิ้งเบ
อย่านะพี่
ท่านเอ่ยคำ ทำเกินเขตพาให้ เกิดเหตุ หัวโนย กล้าวเปรียบดังแมว ที่เฝ้า โบสถ์กลายเป็น นักโทษ ถูกโบย
กูเห็นเลือดไม่ได้กูจะเป็นลมออกจากท้องแม่มาแกเห็นเลือดแม่กูจะเป็นลม
ไม่น่ามึน
ว่าเนื้อเอ่ย น้ำตา เดี๋ยวนี้ ต้องมา ไหลตก นั่งสถานใจสั่นสะท้อน ชอกช้ำในอก ร้องโอย เสมือน ดังเกลือ มารด ดังเอา น้ำกรดนะ มาโรย อย่านะพี่
เจ้าณัฐพรครับ เจ็บปวดแทบเจียนจะขาดใจ เมื่อเห็นภาพคนที่ตนรักตรงหน้าครับ
พระจตุรงค์ ทรงพิโรธพระไทยกูโกรธ เกลียวกราด
เอาจริงเอาจริง
คิดจนประสาท แทบจะเสีย พระไทย ระเหียหวนโหย มึงเป็นผัวเมีย กันนี่ว่า แล้วยายจึงกล้าหลอกกู โธ ดูดูใจมึงดำ ทำไม มึงทำ ลอยถอย คนเขาจะหมิ่น ทั่วทินแถว ด่ากูว่าเป็นแมว ขโมย
ตัดสินใจดีๆนะน้อง อย่านะ เราต้องมากลับมาเล่นอีก
พระแสงผู้สา ยาพิษรางวัลชีวิต สุดท้าย เป็นคำบัญชาที่ท้าทายเสมือนถูกวายเมื่อบอย และตัดสิน เลือกยาพิษ
อย่านะ
อ้าว
เพื่อปลิดชีวิต สิ้นหวัง
เฮ้ย
อย่านะพี่ชาตรีฉันขอ อย่านะพี่
เฮ้ย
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 อย่านะน้อง
ไม่ ข้าเกิดเป็นชายชาติทหาร การตายด้วยยาพิษ มันไม่สมศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย
รอดรอด
รอดแล้วรอดแล้ว
เสียดายอดีต ที่เคยดัง มันเป็นหนทางลอยถอย จึงตัดสินเลือกผู้สาว
อ้าว
เพื่อหลับตา ลาตาย
อย่านะน้อง
เจ้าชาตรีครับ
พี่ชาตรีฉันขอ
เลือกเจ้าภูษาเป็นชิ้นที่สอง แต่แล้วเขาก็คิดได้
ไม่ ไม่ ตายด้วยการผูกคอ มันเป็นการตายของอีรสตรี
อุ้ย สองอย่างแล้วสองอย่างแล้ว
มันคงไม่เหลือลวดลาย คะแนนคงได้ที่ลอย จึงตัดสิน เลือกพระแสงหวังที่จะแทงตัวตาย กระชากพระแสง แทงซ้าย
และแล้วเจ้าชาตรีครับ
เอาเว้ย
เฮ้ย
จึงได้แทงไปที่ทรวงอกของตนเอง
กูเห็นกูเห็น
ร่างกายของเขา ค่อยๆทรุดลงต่อหน้าของนันทพรท่านผู้ชม
มันเอาจริง
กูเห็นเลือดไม่ได้กูจะเป็นลม
เลือดไหลสมกาย
ชาตรี
กระชากพระแสง แทงซ้าย ชักทนไม่ไหว แล้วโวย
ไม่น่าเลย
ชาตรี
ให้ช่วยไปรด น้ำศพ มาตอนที่จบ
ชาตรี
เสียงโอย
ชาตรี
เฮ้ย
ชาตรี
เฮ้ย
ชาตรี ขอได้รับความขอบพระคุณจากทีมงานเพชรน้ำหนึ่ง
เลิกแล้วจ้า
เอา